สำหรับบางคนนะครับถ้าอยากเปลี่ยนชื่อหรือว่าเปลี่ยนรูปโปรไฟล์หรือว่าใส่รายละเอียดของ LINE เรานะครับให้เรามากดที่ตรงนี้ครับเราอยู่หน้านี้นะครับให้มากดที่ส่วนนี้ ส่วนที่เป็นชื่อร้านเราเนี่ยแหละครับนี่ครับที่ผมตีกรอบไว้ ถ้าเรากดปุ๊บ เขาจะมีให้เราแก้ครับ อันนี้แก้โปรไฟล์นะครับถ้าเราจะแก้รูปโปรไฟล์เนี่ยให้เรากดรูปกล้องตรงขวาล่างตรงนี้ ถ้าเราจะแก้ชื่อนะครับให้เรามากดตรงนี้ เนี่ยกดตรงส่วนที่เป็นปากกาด้านหลังตรงนี้แต่ว่าแก้ชื่อเนี่ย ของผมเพิ่งแก้ไปถ้าสมมติว่าเราเพิ่งแก้ไปเขาจะขึ้นมาว่ายังไม่ครบ7วันนะครับเราต้องรอ7วันนะเพราะฉะนั้นคิดดีๆก่อนแก้นะครับเพราะว่าชื่อนี้ต้องอยู่กับเราไป7วัน แล้วก็ข้อความด้านล่างนะครับ เหมือนกันเราสามารถใส่ข้อความด้านล่างเหมือนคล้ายๆลายส่วนตัวของเราได้เลยครับ เนี่ยถ้าเป็นอันนี้นะครับแก้ ไม่ได้ภายใน1ชั่วโมงนะครับ แล้วส่วนอื่นคืออะไรส่วนอื่นตรงนี้ครับผมให้มาแก้ไขตรงส่วนนี้ก็คือบัญชีเนี้ยเป็นบัญชีทั่วไปมันจะมีบัญชีทั่วไป สถานการณ์รับรองแบบนี้ถูกต้องแล้วแต่ถ้าเกิดเราเสียตังค์เนี่ยเราจะสามารถกำหนด ID Line ของเราเองได้ครับตรงส่วนนี้นะครับ ถ้าเราเสียตังค์นะเราสามารถแก้ไขตรงนี้ได้ แล้วก็ วัตถุประสงค์การใช้งานเราสามารถเลือกตรงส่วนนี้ได้นะครับ แต่จริงๆผมว่ามันก็ ไม่เชิงว่าสำคัญอะไรมากอันนี้ไม่เป็นไรก็ได้ แล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับการใช้ฟีเจอร์ตรงส่วนนี้ คืออะไรผมแนะนำให้เรานี่ครับกดอนุญาตกับเปิดใช้งานให้หมดเลยผมอธิบายแต่ละส่วนให้ฟังคืออะไรนะครับเข้าร่วมแชทหมายถึงว่าถ้ามีใครเชิญเราเข้าไปในกลุ่มหรือว่าเชิญเราเข้าไปคุยอะไรแบบนี้ก็อนุญาตได้นะครับผมก็แนะนำให้เราเปิดหรือว่าการรับรูปวิดีโอไฟล์ทางแชทนะครับเผื่อลูกค้าส่งรูปส่งวิดีโอส่งอะไรแบบนี้มาผมก็แนะนำให้เราเปิดใช้งานเอาไว้แล้วก็ฟีเจอร์ที่เกี่ยวกับ Line Voom นะครับก็คือตัวคล้ายๆไทม์ไลน์ของตัว Line นั่นแหละเราสามารถเปิดค้างไว้ได้เลยครับผมก็แนะนำให้ตั้งค่าตามนี้เลยที่ผมขึ้นตามหน้าจอนะครับอนุญาตกับเปิดใช้งาน ทั้ง2ตัวเลยครับ